อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวสุดยอดเกมดีที่คนไทยหลายคนไม่รู้จักนะครับ เกมนี้เนี่ยชื่อว่าเกม TimeShift นะครับ อย่างแรกนะครับเกม TimeShift เนี่ยเป็นวิดีโอเกมที่ถูกพัฒนานะครับและวางจำหน่ายในปี 2007 นะครับซึ่งค่ายเกมที่พัฒนาเนี่ยก็มีหลายค่ายด้วยกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นค่ายเกมที่ชื่อว่าค่ายเกม Sierra Entertainment ซึ่ง Sierra Entertainment เนี่ยเป็นอีกค่ายเกมหนึ่งที่มีผลงานดีๆออกมาให้เล่นเยอะแยะนะครับเช่นเกม Fear นั่นเอง โดยหลักๆนะครับ TimeShift เนี่ยที่ผมชอบมากก็คือมันเป็นวิดีโอเกมที่เก่านะปี 2007 แต่ถ้าเอามาเล่นในปี 2024 เนี่ยคุณจะพบเลยนะครับว่ามันเป็นอีกวิดีโอเกมหนึ่งที่ควรจะเอามาเล่นอย่างแรกนะครับการทำ cutscene เนี่ยบอกตรงว่าดีมากๆ ให้อารมณ์เหมือนเราดูหนังไซไฟแบบ Star Wars หรือว่า Star Trek เลยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าคุณภาพของ CG cutscene เนี่ยแม่ง Triple A ชัดๆเลยนะครับ และไอเดียในการนำเสนอเกมเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอเดียเนี่ยแม่งโคตรคล้ายกับเกม Crysis เลย แต่ต่างกันที่ว่าเราจะสามารถย้อนเวลาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องหลักๆในเกม TimeShift เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ตอนแรกเนี่ยเราตื่นขึ้นมาในศูนย์วิจัยนะครับ แล้วมีการทดลองการใช้สูตรที่สามารถย้อนเวลาได้นั่นเองนะครับ จะเห็นได้เลยว่าแค่เปิดตัวมาเนี่ยก็โคตรน่าสนใจแล้ว จริงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเกม Dead Space เนี่ยได้ไอเดียมาจากเกม TimeShift หรือเปล่านะครับ เพราะรู้สึกว่าจะมีความคล้ายกับ Dead Space มากๆเลยในเรื่องของการออกแบบชุดสูทนะครับ ในตอนเริ่มเกมนะครับ เราก็จะได้ตื่นมาท่ามกลางที่เราเนี่ยได้ทำการจัมเวลามาในโลกอนาคตแล้วนะครับ จะเห็นได้เลยว่านี่คือโลกอนาคตนะครับที่มีการต่อสู้เป็นสงครามกลางเมืองและเราเนี่ยก็จะได้รับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ต้องมาสู้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าแค่เปิดตัวมาเนี่ยก็อลังการแล้ว เห็นเลยนะครับว่าจะมี monster ใหญ่ๆที่เป็นขาแมงมุมเนี่ยเดินผ่านตาเรามา ซึ่งต้องบอกได้เลยนะครับว่าในเกมปี 2024 เนี่ยผมไม่ค่อยเจอเกมไหนที่ทำให้ผมรู้สึกอึ้งได้เร็วขนาดนี้นะครับ แค่เปิดตัวเกมเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอ cutscene ที่บอกตรงได้เลยว่า Triple A เลยนะครับ เรียกได้ว่าสำหรับในปี 2007 เนี่ยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีมาก เพราะผมเนี่ยเล่นบนคอมที่แรม 512 นะครับ ณ เวลานั้นนะฮะ เปิดตัวเกมมาเนี่ยเราก็จะอยู่ในสงครามกลางเมืองแล้วนะครับ ก็จะมีคนจีนคนหนึ่งมาปลุกเรานั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมเกมนี้เนี่ยก็คือการออกแบบบรรยากาศและแสงสีเสียงในเกมนะครับ คือกราฟิกในเกมเนี่ยมันจะเหมือนกับแบบสถาปัตยกรรมแบบดินน้ำมัน ซึ่งบอกได้เลยว่า ถ้าเอามาเล่นในปี 2024 เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกราฟิกที่สวยนะ คือมันเล่นได้อย่างไม่กระตุกเลย ผมจำได้ว่าผมเล่นในสมัยเด็กเนี่ยปี 2007 เนี่ยใช้แรมแค่ 512 เนี่ยผมก็เล่นเกมนี้ได้แบบไม่กระตุก เอามาเล่นในปี 2024 ก็ไม่กระตุกเลยนะครับเรียกได้ว่าเขาทำ optimize เกมออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียว สามารถเล่นบน Windows 11 ได้โดยที่ไม่ต้องไปติดตั้ง driver อะไรเพิ่มเติมนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวการนำเสนอในเกมเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับบรรยากาศในเกมนะครับ การโต้ตอบกับ NPC เนี่ยก็ทำออกมาได้ดี จะเห็นได้เลยนะครับว่าบรรยากาศในสนามรบเนี่ยเขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆ และหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาสักพักนะครับ เราก็จะพบได้เลยว่าศูนย์บัญชาการของเรานะครับถูกถล่มนะครับโดยหุ่นยนต์ปริศนานะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นอะไรที่โคตรอลังการนะ บอกได้เลยว่าเกมปี 2007 ที่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้เนี่ย แม้แต่เกมในปี 2024 ผมยังหาเทียบไม่ได้เลย จะเห็นได้เลยนะครับว่าเปิดเกมมาเนี่ยเราก็จะโดนถล่มเลย เอาง่ายๆเนี่ยผมถ้าถามผมนะ ผมรู้สึกว่ามันคือ Call of Duty เวอร์ชันไซไฟหน่อยๆนะครับ จะเห็นได้เลยนะว่าการออกแบบบรรยากาศต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆเลย และจะเห็นได้เลยนะครับว่าเราอยู่ในกลุ่มต่อต้านที่ต้องทำการต่อสู้รู้สึกจะเป็นกับฝั่งรัฐบาลนะครับ จะเห็นได้เลยว่ากองกำลังฝั่งรัฐบาลเนี่ยมีการกวาดล้างกลุ่มต่อต้านอย่างหนัก และเริ่มแรกเนี่ยเราก็สู้อะไรพวกเขาแทบไม่ได้เลย สิ่งที่ผมชอบก็คือการออกแบบระบบฟิสิกส์นะครับ จะเห็นได้เลยว่าเมื่อเรายิงไปยังวัตถุต่างๆเนี่ย จริงอยู่ว่าวัตถุต่างๆ อาจจะไม่พังทลายนะครับ แต่มันจะมีเอฟเฟกต์ฝุ่นหรือเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็ใส่ใจในการสร้างเกมนะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกมในปี 2007อะเนาะ แต่ก็ต้องบอกว่าการออกแบบต่างๆเนี่ยก็ถือว่าการยิงก็โอเคนะครับ และต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แค่เราเล่นด่านแรกๆเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสแอคชั่นแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องชมเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ในการยิงเนี่ยสะใจมาก เราสามารถยิงซ้ำศพแล้วก็จะมีเลือดเนี่ยเปื้อนที่หน้าเราแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบแอคชั่นและเดือดเดือดและเถื่อนๆและดิบนะครับ ดิบเถื่อนมากขออภัยนะครับ พูดผิดลิ้นพันนะฮะ โดยในระยะเริ่มแรกนะครับ เราก็จะเป็นเหมือนคนปกติทั่วไปที่ยังไม่ได้เรียนรู้ทักษะการย้อนเวลานะครับ เราก็จะเป็นทหารทั่วๆไปนะครับ เหมือนในเกม Call of Duty นั่นแหละ ที่ทำการยิงนะครับ ยิงระเบิดยิงอะไรอย่างนี้ได้ ที่ผมชอบก็คือเขาออกแบบร่างกายของศัตรูเนี่ยให้มีการฉีกขาดได้ ถ้าเรายิงระเบิดใส่ศัตรูเนี่ย ศัตรูก็จะแบบมีอวัยวะแขนขาขาดหลุดออกมาให้เราเห็นเลยนะครับ และต้องบอกได้เลยว่าอาจจะดูเหมือนง่าย แต่เกมนี้เนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับ มีความท้าทายอยู่เสมอเลย แต่สิ่งที่ผมชอบเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนผมกำลังดูหนังที่กำกับโดยไมเคิลเบย์เพราะว่าในเกมเนี่ยจะมีฉากแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ซึ่งผมชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่แบบอารมณ์ให้เรารู้สึกอินเนี่ยอินกับเกมว่าแบบเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเกม เหมือนเราไม่ได้เป็นแค่คนเล่นอย่างเดียว จะเห็นได้เลยนะครับว่าฉากแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเกมไหนในปี 2024 ที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ได้เลย และแล้วก็มาถึงในส่วนหลักนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเราสามารถมีความสามารถนะครับในการที่จะชะลอเวลาเร่งความเร็วเวลาหรือย้อนกลับเวลาได้ ซึ่งความสามารถเหล่านี้เนี่ยเราต้องประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับบริบทในการต่อสู้นะครับ มันจะคล้ายกับเกม Fear เพราะเกม Fear ก็จะมีความสามารถให้เราเนี่ยสามารถทำการ slow motion ได้นั่นเอง และจะเห็นได้เลยนะครับว่าเราต้องประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นการย้อนเวลากลับก่อนที่ทางเดินเนี่ยจะถูกทำลาย ถ้าเราใช้ผิดจังหวะเราก็จะตายได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากเราใช้ถูกจังหวะเราก็จะสามารถหนีรอดได้อย่างปลอดภัย จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะมีลูกเล่นแปลกใหม่ให้เราเล่นได้เสมอนะครับ ก็สำหรับวิดีโอเกม TimeShift เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครอยากเล่นเนี่ยก็ไปซื้อใน Steam ได้นะครับ มีขายใน Steam สำหรับวิดีโอเกมนี้เนี่ยผมให้ 10 เต็ม 10 เลย เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกคิดถึงวัยเด็กมากๆนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ที่สำคัญไม่กินสเปคนะครับ แรมแค่ 512 ก็เล่นได้ ซึ่งผมเชื่อว่าคอมในยุคสมัยนี้เนี่ยแรมเกินนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ